มาพบกันค่ะวันนี้มาเป็นคลิปเลย ให้เห็นตัวตนกันไปเลย มาดูแรงต้านกันค่ะ ว่า แรงต้านที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลานี้ ถ้าอยากออก จะเป็นยังไง แล้วคุณเอาอยู่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ต้องเสียใจอะไร คุณเลือกเดินทางถูกแล้ว วันนี้ที่รอคอยได้มาถึงแล้ว คุณเห็นอะไรไหม เห็นไหมคะ คุณมาถูกแล้วนะ คุณเก่งมากๆเลยที่คุณมาได้ถึงวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะบอกอะไร เจ็บปวดเสียใจ เจ็บปวดเสียใจ เสียใจมาเยอะมากแล้วในอดีต เสียใจมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรนะ คุณจะโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียง คุณเพียบพร้อมที่คุณจะเจอแล้ว คุณพร้อมในการเดินทาง อันนี้อยากออกมา เห็นไหมคะ เห็นอะไรนี่ไหม นี่คือกุญแจการไข ไปในเส้นทางที่คุณเลือกไปในทางที่ถูกที่ควรของคุณแล้วนะ อีกใบหนึ่ง พระพิฆเนศ เห็นไหมคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะรอรับคุณอยู่แค่ไหน คุณเห็นอะไรไหม แต่แค่ระวัง ใต้สำรับ คนจะพูดไม่ถูกหูอ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ มาดูอีกสำรับนี้ ว่าจะเป็นยังไง แต่จริงๆสำรับนั้นก็คุยก็จบแล้วนะ เอาจริงๆอะ ยังมีอยู่นะคะ ในเรื่องที่สิ่งที่มองไม่เห็น ลมพัดลมเพในสิ่งที่มันเป็น เหมือนที่มากระทบเราได้โดยที่ไม่มีความตั้งใจอะ เห็นปะ แต่ด้วยความเป็นเราอะ ไม่ว่าอะไรเราก็เอาอยู่ งานจะหนักแค่ไหนก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับเราเลย เห็นอะไรไหม ครอบครัวของคุณจะอุดมสมบูรณ์จะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะ ในสิ่งที่คุณเลือก ในสิ่งที่คุณเดินทางมา คุณทำเพื่อครอบครัว คุณทำเพื่อคนที่คุณรัก และเขาจะได้รับ ในสิ่งนี้มีความสุข เห็นอะไรนี่ไหม เดือนตุลานี้ ใครที่รอคอยเบบี น้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีธุรกิจคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเป็นโครงการใหม่ๆ คุณเตรียมตัววางแผนโปรเจกต์นั้นได้เลย เนี่ย เบื่อใช่ไหม เบื่อเซ็งเหนื่อยเหงา รู้สึกไม่ enjoy อ่ะ นี่ ใต้สำรับ เห็นอะไรไม่ไหม ของแบรนด์เนม ของแบรนด์เนมทั้งตัว ล้อเล่นล้อเล่น คุณจะได้ใช้ของแพง คุณจะได้ใช้ของแบรนด์เนม คุณจะได้ใช้ของที่ดีขึ้น จากแต่ก่อนที่คุณจะต้องประหยัด จากแต่ก่อนที่คุณลำบาก คุณอดทน คุณเสียสละในสิ่งตรงนั้นมา ขอเปิดเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เหมือนแบบว่าอยากให้เปิดเพิ่มหน่อย ขอเพิ่มอีก5ใบนะ ชีวิตนี้ชิลๆ enjoy ได้เลยค่ะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คุณไม่มีอะไรที่จะต้องให้กังวลเลย อย่าเดินทางสีเทามากนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยง เนาะ เนี่ย มัวเมา ตัวเลขด้วยนะ เอาจริงๆอะตัวเลขด้วยนะ มันใกล้แล้วใช่ไหม 16 ในความดื้อดึงของคุณ ในความรั้ง ในความที่คุณไม่ยอมคนอะถ้าไม่ผิดคุณก็จะไปถึงที่สุด แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีก2ใบ ความยุติธรรมได้มาถึงคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทาง ถ้าในเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาล ในเรื่องการคดีความ คุณจะชนะคดีความ คุณจะเป็น เขาจะเรียกไง คุณจะเป็นผู้ชนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวขอใบสุดท้าย อ่ะ ปิดจบ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะมีแต่ผลประโยชน์นะคะ ให้คุณระวังให้ดีในเรื่องการผลประโยชน์ ระวังที่จะถูกกรอก ถูกโกง ง่ายๆ นะ ส่วนวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็คิดสิ่งไหนขอให้สมพร เหมือนดั่งใบนี้เลย มีแต่ความสุข ร่ำรวย เฮงๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย